ตรงนี้สะพานวัดเกาะนะครับ น้ำล้นมาแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ตรงลานวัดนี่นะฮะท่วมหมดเลยครับ คลองพรหมโหด ตอนนี้กำลังจะไปช่วยน้ำท่วมนะครับ
ตัวยศเข้าตลาดด้วยตัวยศ
นี่บรรยากาศในตลาด นะฮะไก่ย่างก็ปิดนะฮะไก่ย่างไม่ขาย
แม่เล่นไปสงกรานต์เลยเว้ย น้ำออกมา
ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมรับมือน้ำท่วมนะฮะ เมืองอรัญนะฮะในรอบ 20 ปีนะครับ เนี่ยนะฮะตรงนี้ก็ มีน้ำล้นมาตามท่อระบายน้ำนะครับ น้ำมาจากห้วยภูมิโหดนะครับ
2 ทุ่มจะได้กลับบ่ล่ะ 2 ทุ่มจะได้กลับบ่ล่ะ
ครับวันนี้
2 ทุ่มเขาจะได้กลับบ่ล่ะบ่เนี่ย
ทีมงานเถ้าแก่น้อยเต็มที่มากนะครับโดยเฉพาะ ลุงพลนะฮะนี่ฮะ เดี๋ยวดูหน้าลุงพลหน่อยครับ <laughs> โอ้โหน้ำนะฮะน้ำน้องน้ำมาจากไหนไม่รู้นะครับน้องน้ำ จบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาอัดให้ดูใหม่นะครับ